เซอร์ไพรส์ดาราดังเข้าพิธีวิวาห์หลังประกาศท้องทายาทคนแรก ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่แล้วสำหรับอ๋อมแอ๋มปิยธิดา นักร้องสาวชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้เธอได้มีการประกาศข่าวดีพร้อมกับหวานใจ แม็ก มายา เบบีที่รอคอยมาแล้ว ก่อนจะประกาศเตรียมเข้าพิธีวิวาห์ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนเข้าพิธีแต่งงานแล้ว เรียบง่ายแต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นความสุข ที่มีเพื่อนพี่น้องและครอบครัวมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ในขณะที่ชาวเน็ตต่างแสดงความยินดี และชื่นชมคุณแม่อุ้มท้อง 6 เดือนอยู่ แต่ยังสวยเป๊ะแบบไร้ที่ติสุดๆไปเลย ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ